สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ 3 ทุ่มครึ่งเนาะเราย่าออกไปแต่เช้า เพิ่งกลับเข้าบ้านเนาะพร้อมน้องบิ๊ก อันนี้ไปเจอแม่ปุ๋ยของพ่อนนท์เนาะก็ซื้อของให้ ซื้อนมให้ มีนมมีอะไรให้5 แพ็คอ่ะ มีขนมมียาดม ให้สตังค์อีก300เนาะแม่ปุ๋ยของพ่อนนท์ขอบคุณครับ น้องบิ๊กทำดีๆ ขอบคุณครับ เงินนั้นก็เดี๋ยวย่าจะเอาไปฝากให้เนาะ
เขาบดไป
แล้วก็ได้ทุนจากโรงเรียนด้วยนะ
600 กว่าบาทให้ผม300แล้วก็
เอออย่าพูดไม่พูด
นั่นน่ะอีก300 กว่าบาท ที่ซื้อมา
นี่ไง โอเคก็เนี่ยขอบคุณครับ
แค่เนี้ยย่าคิดดูแค่เนี้ย 300
ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ ขอบคุณครับ แล้วก็ได้เงินทำดีๆ อย่าไปทำอย่างนั้น สตังค์ 300เดี๋ยวก็ไปฝากเข้าธนาคารออมสินของหนูกับทุนเนาะทุนจากโรงเรียนขอบคุณโรงเรียนด้วย
300
อันนี้วันเด็กความรู้สึกก็เกรงใจมากๆเนาะ
500 บาท วันเด็ก
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เด็กดี
โอเคค่ะ ขอบคุณแม่ปุ๋ยนะ แม่ปุ๋ยแฟนพ่อนนท์เพื่อนพ่อหมู โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มองหน้าตรงทำดีๆ
สวัสดีครับ
ไม่มีภาพไม่มีภาพชัดเจนไว้ให้ดูนะย่าก็จะทำวิดีโอไว้ น้องบิ๊กก็มาดูเอาเด้อขอบคุณครับ